สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีตอนสี่โมงเช้านะครับ อ่าคลิปนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวทองสองโตนะครับทองแปดเดือนกว่า กับทองหกเดือนกว่าครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแม่นี่งามๆพี่น้อง อ่ะราคาหลักสองกว่าๆนะครับเบิ่งแม่นี่เลยครับตัวที่หนึ่ง เป็นสาวทองแรกครับ ทองแปดเดือนกว่านะครับเปิดไว้ เศร้าสามพี่น้องสองหมื่นสาม หนังหนาอ่างลึกและก็สดและก็ทองไก่คอด เศร้าสามต่อรองได้ สองหมื่นสาม นะครับส่งฟรีร้อยห้าสิบโลครับ ใต้สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบครับสาวท้องแรก ท้องแปดเดือนกว่าครับสมโตสมปรามันมาครับประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยลูกตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย นะครับสมโตนะครับคาทุกคาถอนประกันให้สิบห้ามือครับ ราคาส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบโลครับเศร้าสาม ท้องไก่ขอดล่ะหัวผู้ดีเลี้ยงครับ หัวลอยผู้ดีเลี้ยงนี่ครับ อ่าหนาโหนกดีนะครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับสดๆเลยคลิปหูดำนี่หนาโหนกโหนกพี่น้อง หนังหนาอ่างลึกดีครับแม่นี่ตัวแรก ขวัญจับจุมองนะครับนะครับเบื้องละเอียดน้ำกันเป็นเรื่อยนะครับเล็บขอเท่าบ่ลมบ่นอนครับเล็บงาม สาวท้องแรกนะครับ สองหมื่นสามพัน งัวบ่ส้นบ่ยั่งครับพี่น้อง เอาเพิ่นมาทายนะครับอาจจะตื่นผมเนี่ยเดี๋ยวเขาไปจับให้เบิ้งคือเก่านะครับ นี่ ลงเครื่องใหม่ๆครับเศร้าสาม ก็ซ้ำมาสื่อสองโตแล้วครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเด้อนะครับเครื่องดำนมบวมไหนว่านมเพิ่นเดือนหน้านาทีคอดนะครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่า เดือนหน้าคอด นี่ครับโค่นหางเปเครื่องดำเอ้พวงหางดำครับ นี่ สองสาม หัวลอยพอดีเลี้ยงเหลี่ยมโตดี นี่ครับหน้าตาหน้านกดีนะครับ เบิ่งได้หลาย งัวบ่ส้นนะครับพี่น้องบ่ส้นเด้องัวสาวทองแรก นี่ครับ ฝั่งนี้เอา นะครับเล็บกว่าเท่ากับปกติดีนะครับแต่ก็มีเต็มน้อยๆพี่น้องนะน้อยๆซ้ำยังละน้อยๆนี่ครับตามลายเป็น นิดเดียว สองหมื่นสามพันสูงร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สองครับประมาณนี้ วัดให้เรียบร้อยนะครับ ท้องแปดเดือนกว่า นะครับนมบวมแล้วนะครับหน้าตาน้องเพิ่น อ่ะเป็นตัวแรก สนใจกระโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ่อเลี้ยงอยู่เพราะว่าที่ออกละ แล้วก็สาวทองแรกพร้อม นะครับ อ่ะเครื่องเพิ่นนะครับ นี่ เบิ่งทายยางเพิ่นครับ ชึบชึบโอ้นมบวมแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขาถูกขาถอนประกันให้สิบห้ามือนะครับ หนังหนาอ่างลึกดีนมสีเต้านะครับ เบิ่งไก่ๆงัวบ่หายบ่ยั่งนะครับพี่น้อง แม่สาวท้องแรก เป็นตัวแรกตัวที่สองแหงแดงนะครับต้นทองห้าเดือนกว่าๆนะครับเบิ่งไกลๆเพิ่นย่านผมพี่น้องเอ้ยผมเอาไอ้เอากล่องมาจีเพิ่น เข้าไปในของไอ้โอ้ยหูคือยังนี่ นะครับนี่จับได้บายได้ นะครับ เอาสูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับทอง ผู้ใดจะเอาน้องไปหลุ่นเนาะ สมโตมาเลยครับสมโตมาเด้อ อีหล่าเอ้ยมัน โอ้ยราคา งามพี่น้องมันสดเลย สดดี หน้าโหนกดีพร้อมนะครับ เล่มเก่งพร้อม ผูกสั้นไว้นี่บ่ให้มันกลมซื่อๆเด้ มันมาลูกอาจารย์อาจารย์เล่มหยานมาอีหละ <laughs> อ่ะจมูกครับใกล้ๆพี่น้องเอาสดๆหลดเอานะครับ ตัวแรกสองหมื่นสามนะครับ ผู้ใดหางัวทองไก่คอดไปเลี้ยงอ่ะเบิ่งทางยางเพิ่น นะครับโค่นหางกับเปดีดอก เบียงไปไปเบียงก็มาแล้วเอามาผูกไว้นะครับบ่ผูกไว้ก็เล่มหญ้า เลือบกวดเลือบกัด อาทุกกระท้อนประกันให้เด้อบ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้อง ท้องกับประกันให้นะครับ เบิ่งมุมหลังเพิ่น นะครับ นุ่มบวมหมดละพี่น้องเอ้ยไปะ ต่อไปอีละกินยาบ่เนี่ยต่อไปครับไปเบิ่ง งัวทองตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับพี่น้องมืดแล้ว <laughs> ป้าเย็นเพิ่นเอาบักม่วงแผ่นมาฝากหลาน นะครับอ่ะขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยมันปิดไฟแล้วครับตัวที่สองครับเป็นงัวทอง ห้าเดือนกว่าครับพี่น้อง แม่นี่ลำโตยาวหนังหนาและก็สดพร้อมครับทองกับเจ้าปีศาจแดง นะครับเปิดราคาไว้ครับพี่น้อง สองหมื่นหกพันครับ สองหมื่นหกพัน นะครับราคาต่อรองได้ครับคิดว่าลุบไปแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นี่ <laughs> อยู่กับผมอาทิตย์กว่าๆล่ะลุบเพื่อนก็ลุบ สองหกพี่น้องนะครับ ใต้สูงหน่อยสี่สิบสามครับ สาวทองแรก ลำยาวนะครับแต่อะไรไงคิดว่าลุบไปละพี่น้องเอ้ยเอาราคาก็คุยกันได้ครับโทรบอลดพี่น้องเอ้ย จมูกดำบ่ฉีกครับคลิปหูดำใบหูบ่ฉีกครับสาวทองแรก มืดกระยามันเนาะพี่น้องเนาะแดงอยู่ดอกอ่ะเล็บดีก็เท่าดี นะครับทองกับเจ้านี่ วันที่สมยี่สิบเอ็ดมกราหกแปดกับนกอยี่แปดตุลาหกแปดครับมีใบมีหลอดก็เจ้าซื้อตอนเป็นสาวอ่ะสามหมื่นกว่า ตอนไม่ได้ทองนี่พี่น้อง เมื่อช่วงงอมแพงๆหมดปีก็กดปีกันก้อนพน นะครับ ตอนนี้ทองแล้ว มาขายลักสองสองกลางกลางพี่น้อง <laughs> เอาเปิดโซ่หก เอาอีละมีอยู่ใส นะครับประกันค่าทุกข์ค่าถอนให้สิบห้าหมื่นครับประกันทองให้ นะครับหัวกระจับไตใบใดขึ้นกันนะครับแม่นี่นังนาดีเด้อพี่น้องอ่ะเครื่องเพิ่นดำนุ่มบวมมาละ แม่สาวทองแรก นี่ครับฟังนี่ หนังหนาๆจังสี่ละนะครับลำตัวยาวๆนี่เบิ่งไกลๆรถ นี่ครับเอาเพิ่นมาผูก นี่มันมีแต้มมีหยังนะครับสดๆหัวลอยพอดีเลี้ยงอยู่ดอก เล่มเดี๋ยวไอ้ท้ายแล้วก็เอาเพิ่นเล่มแถวนี้ครับเพิ่นมักเล่มเลี้ยงง่ายๆแม่นี่ เล่มแน่หยากินแน่เกี่ยวสลับกันไป ไอ้ผูกไปคางเที่ยงไปกินคนเหนียวผม <laughs> อ่ะนุ่มนี่ครับสาวทองแหลกกันว่านุ่มน้อยๆนะครับพอเต้บถีบแล้วครับพี่น้องนี่เขาถ่ายก็บอกไปเนี่ยอยู่กับผมเป็นอาทิตย์ละ นี่นุ่มเห็นปะสาวทองแรกปะนุ่มบวมมาสินะครับเอาไรคือบางคนว่าเออมันเขาเขาเง่าเป็นลูกสองกันแล้วแต่พี่น้อง ว่าลูกแรกกับลูกสองนี่แหละแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาจะว่าสาวท้องแรกนะครับอย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์สหกครับคิดว่าลุกไปละอ่ะนี่ครับท้องกับเจ้าอ่าปีศาจแดงเบอร์สแปดกับบริขายครับพี่น้องเข้าใจนะครับงัวมันลงเด้อพี่น้องเด้อแต่บ่เป็นหยังนะครับงัวสดงัวท้องอยู่เอาอีหลาหน่อยนะครับผู้ใดเสียวน้องไปเลี้ยงสีดีดอกนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวไปยินเพิ่นเอาบักมองแผ่นมาให้หลานเรียกว่าเท่ากับปกติดีย่างในปกติดีนะครับพี่น้องงัวกะหูหูเลยครับจับได้บายได้เด้อพี่น้องนี่นางหน้านางทีละเอาเพิ่นออกมาทายกับจักหน่อยก็สิเอาเพิ่นออกไปเล่มเนี่ยนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับพิกัดกับบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับจังกินหญ้าแล้วลูกเด้อไปย่างไปจักหน่อยเออเอียงใส่แดดนะบ่มีแดดพี่น้องเนื้อหนังเพิ่นนะครับอ่ะเล็บเพิ่นเอาคักๆอ่ะเบอร์ไลน์เบอร์โทรนะครับ เฟซบุ๊กพี่จ่าปทุมราชนะครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญมักตัวใดกระโทรมากครับเบิ่งบ่คักก็ขี่รถมาเบิ่งเอาครับทางเขาอยู่ปั๊มน้ำมันปตทนะครับสาวทองแรกทั้งสองตัวทองแปดเดือนกว่ากับทองห้าเดือนกว่านะครับไปะอีหล่ะยางโซ่จังหน่อยโอ้มันนังนาเถอะสมัยก่อนนะนะสองสามปีก่อนนี่ครับผมเจ็ดหมื่นหกหมื่นสมหมื่นนี่เขายอมเลยขายได้ราคาบนนี้เนื้อดอกอ่ะไปย่างจังหน่อยจูงง่ายๆครับพี่น้องนะครับเอาคลิปนี้ครับสวัสดีครับ